ผักกาดขาวจากบนดอย งามมาก ดู สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Nucha ChaoDoy อีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้นะครับ พี่ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนมาดูผักกาดขาวอายุ ยี่สิบ วันนะครับผมอืมหลังจากที่คลิปที่แล้วที่พี่ลงไปนะครับ ต้นมันยังเล็กๆนะ พอมาวันนี้ต้นมันก็ใหญ่แล้วนะครับทุกคนดูสิ นี่ เขียวมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ นี่ทุกคนดู โอ้งามมาก นี่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่ต้นมันยังเล็กๆนะ นี่บนตัวไอตรงนี้นะครับผม อ่า หรือว่าตรงนี้ก็ได้ อ่า หรือว่าถ้าใครไม่เจอก็ในช่องพี่เลยนะครับผม อืม ไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปเปิดน้ำรดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผักเราจะตายแดดนะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ อืม อันนี้จะเป็นรอบแรกของปีนะครับ จะเป็นรอบที่เราปลูกผักรดน้ำนะครับ อืม ไม่ใช่ผักหน้าฝนนะ อันนี้จะเป็นผักหน้าร้อนนะครับ ทุกคน ดูสิ โอ้เขียวเต็มเลยนะ อืม ต้นใหญ่มาก นี่อายุ ยี่สิบ วันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเปิดเบาแล้วก็รดน้ำกันนะ ไป ไปกัน อ่าครับ ตอนนี้นะครับ พี่ก็จะเดินไปเปิดเบาน้ำนะ อ่า เปิดเบาน้ำมารดน้ำผักนะครับผม นี่เบา เบาที่เราจะเปิดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่ จะเป็นซ้ายขวาอย่างนี้นะ ดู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  นี่ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเปิดรถ อ่า ทีละตัวทีละตัวนะ หรือว่าทีละสองตัวนะครับผม นี่บ่อน้ำของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับผม บ่อน้ำของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ อ่า พี่เคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับผม ไปไปไป เราไปเปิดบ่อน้ำกันนะ แล้วก็มาปลูก มารดน้ำผักกัน ดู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  เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน อ่า ดู นี่ทุกคนดูสิ นี่ ผักกาดขาวอายุปลูก ยี่สิบ วันนะครับ อืม อ่า ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวพี่ขอตัวเปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับทุกคน ไป ไปกัน อ่า ตอนนี้นะครับ พี่ก็เปิดวาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนดู นี่ ดูสิ นี่มันจะหมุนข้างล่างตรงนู้นนะครับ นี่นะครับ อ่า เราก็จะลดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้าง ข้างบน อ่า ตรงที่พี่อยู่ อ่า ตรงนี้นะครับผม ไป เดี๋ยวไปถ่าย อ่า ว่าน้ำมันหมุนกันยังไงนะ หรือว่าลดกันยังไงนะ ไป ไปดูกัน นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็คือ อ่า น้ำที่เมื่อกี้เราเปิดมาจากข้างบนนะครับ ดู นี่ น้ำสปริงเกอร์ของเราก็หมุนติ้ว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 เลยนะ ดูสิ นี่ เมื่อกี้พี่ลงมาจากข้างบนนี้มานะครับ อ่า เดี๋ยวไล่กล้องให้ดูนะครับ นี่นะเมื่อกี้ที่พี่ไปเปิดน้ำตรง ต้นกล้วยนั่นนะครับมา นี่เราก็จะลดตั้งแต่ ข้างล่างนี้ไปข้างบนนะครับผม ไปครับเดี๋ยวพี่ขอตัว รดให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีตอนรดเสร็จแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับทุกคนไป ครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็รดน้ำผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่า นี่ดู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  อ่าข้างหลังนี่นะครับผม ดูสิ อืมเต็มเลยนะ นี่ อันนี้ก็เราก็รดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าตัวพี่หมดเอ่อเปียกหมดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะให้ถ่ายโอ๊ยอุ๊ยลื่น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  ดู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  ดูสินี่ โอ้โห ผักกาดขาวจากบนดอยงามมากดู อ๋อ น่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับไปไปดูกัน อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ ผักกาดขาวจากบนดอยผักจากเมืองหนาวนะทุกคนดูสิ นี่งามมากดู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  อ่าเดี๋ยวพี่จะไล่กล้องไปเรื่อยๆนะครับอ่าให้ทุกคนดูนะ นี่ อ่าในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรามาดูของจริงนี่พี่บอกเลยนะโคตรงามนะบอกเลย นี่ทุกคนดูสิ อ่า นี่นี่นี่ดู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  โหสุดยอดเลยนะ โคตรงามเลยนะทุกคน นี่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  เอาละ เนี่ย ไปไปไป อ่าครับทุกคนนี่พี่จะถ่ายอีกทีให้ทุกคนดูนะนี่ให้ดูอีกที นี่งามมากโอ้โหผักจาก เมืองหนาวผักจากบนดอยอืมดูผักในช่วงหน้าร้อนนะดูสิ นี่ อ่าเดี๋ยว อ่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอ่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้ทุกคนดูใหม่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ตั้งทรงห่อนะครับอ่ารอให้มันตั้งทรงห่อเดี๋ยวพี่ค่อยมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผม อ่าดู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 นี่ อ่าเดี๋ยวจะไล่กล้องให้ทุกคนดูนะครับอืมเดี๋ยวผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวพี่ค่อยมาอ่าถ่ายอีกทีให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่า อ่ามันได้ แค่ประมาณยี่สิบวันเองนะอ่ารอประมาณสามสิบวันเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะปิดท้ายด้วยภาพ ผักกาดขาวสวยๆของเรานะเออผักของเรานะครับผมไป ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน